สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูนะ เป็น Olympus Half Frame ทั้งคู่นะครับ เจ้าของส่งมาให้จัดการยำกล้องนะ แล้วก็ เลือกชิ้นส่วนที่ดีที่สุด แล้วก็เอามารวมกันเป็นตัวเดียวเนาะก็จะส่งอะไหล่มาเป็น body ทั้งสอง body เลยอ่ะแบบนี้ อ่ะทีละตัว อ่ะอันนี้ Pen S F สามจุดห้า แล้วก็จะมี body ที่มาด้วยเนี่ยมันจะเป็น F สองจุดแปด แต่ว่าชิ้นเลนส์น่ะมันไม่สวย นะครับแล้ว body เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนาะพี่หนึ่งก็ต้องมารื้อ แล้วก็ต้องมาเทียบ วัสดุ นะครับแล้วก็ เอามาประกอบใหม่ ให้มันได้ body ที่สวยตามที่แจ้งมานะครับ ซึ่ง ในการยำกล้องเนี่ยในการรวมกล้องอะไรพวกนี้ ก็จะบวกราคาเพิ่มนะไม่ใช่ราคา ซี แอล เอ นะครับ เพราะเราต้องรื้อกล้องสองตัวแล้วก็มาเทียบอะไหล่กันชิ้นกระจกด้านในแต่ละชิ้นว่าชิ้นไหนมันดีกว่ากันชิ้นไหนมันโอเคกว่า นะครับแต่ทีนี้ชุดเลนส์ ตัวนี้ สามจุดห้า ดีกว่า ก็เลยต้องใช้ทั้งชุด นะครับ ส่วน สองจุดแปด ไม่ได้เรื่อง บอกเลยว่า เลนส์ไม่สวย ถ่ายไปมีปัญหาแน่นอนนะครับ อ่ะ ภายในประมาณนี้บุฟองน้ำมาดีอยู่แล้วนะก็เลยไม่ได้เปลี่ยน อืม อ่ะมาต่อกันนะครับ ภายในห้องฟิล์มก็จะประมาณนี้ อืม ตรงนี้ก็ปัดเงาให้เรียบร้อยนะ ปุ่มชัตเตอร์ต่างๆ อาร์ เอฟ ตั้งแต่ชัตเตอร์ B แล้วกันไล่ไปแต่ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B ไปจนถึง หนึ่งต่อสองห้าศูนย์นะ speed แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า อ่ะอีกทีนึงอาจจะมองไม่เห็น อ่ะ แล้วก็สองห้าศูนย์ นะครับ โฟกัสเช็คแล้วเรียบร้อยนะ ตัวระยะโฟกัสมันเนี่ย นะครับแล้วก็ สามจุดห้า ก็ใช่ว่าจะสวยนะชิ้นเลนเลนชิ้นท้ายนะครับมี เหมือนเป็นฝ้าบางๆนะแต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะเอามาสลับกันได้นะระหว่าง สองจุดแปด กับ สามจุดห้า นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลย ชุดเลนมันคนละชุดกัน นะครับ แต่ส่วนหัวเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเพราะว่าตัวนี้มา สภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู อ๋อพี่เหน่งจะไม่ประกอบไปให้นะเพราะว่ายำกล้องก็คือเอาส่วนที่ดีที่สุดมาเทียบกันแล้วก็มาทำรวมกัน นะครับเนี่ยตัวนี้เห็นไหม อันนี้เป็นพลาสติกแปลกๆด้วย อ่ะ ส่วนตัวนี้ อืมโอเคเนาะ แล้วก็ ใส่คล้อง ก็ได้อยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ไปในถุงนี้ แล้วกันนะ อ่ะ อ่ะ ตัวกล้องประมาณนี้ไม่มีอะไร ยุ่งยากเลยนะครับเนื้อสียังดี อ่ะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิด น็อตน่าจะไม่ไม่เท่ากันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละถ้าพี่เหน่งจำไม่ผิดนะ อืมก็ ยำมารวมกันให้มันได้ตัวเดียวเนาะ เลขนับฟิล์มก็หมุน อาจจะยากนิดนึงอาจจะฝืนๆนิดนึงนะกดกดแล้วหมุนแบบนี้เห็นไหม หมุนทวนเข็ม ตั้งไปที่เจ็ดสิบสองเวลาถ่ายนะครับมันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์ แค่นั้นเองก้านกอ smooth นะ อ่ะ ช่องมองจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามันมีค่าเพราะว่า parallax มันลอกซึ่งเทียบ parallax กับ ไอตัวนี้แล้วเนี่ย ไอตัวนี้มองชัดกว่านะครับไอที่มันลอกมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากหรอก แต่มันมองชัดกว่านะครับ เห็นกรอบ เวลามองเนี่ยชัดเจนเนี่ยเห็นไหม อ่า ประมาณนี้ นะครับ Pen S ตัวนี้เนาะ ถัดมาเป็น Pen รุ่นแรก Pen รุ่นแรก ส่งมาสองตัวเหมือนกันแต่ทีนี้ สองตัวนี้มันต่างกัน นะครับ เห็นไหมมีแฟลช เอ็ม สิบห้า พวกนี้มาด้วย เนี่ย ใช้กับแฟลช นะครับ ซึ่งถ้าเป็น ล็อตแรกๆมันจะไม่มี เนาะแล้วทีนี้ความยากของมันก็คือไอตัวเบ้าเนี้ย นะครับมันเป็น มันเป็นเกลียวที่อยู่กับ หูช้างคล้องสายเลย ส่วนไอ้รุ่นนี้ มันจะเป็นเจาะน็อต เห็นไหม อ่า ซึ่งมันใช้ body ของมันไม่ได้นะครับต้องใช้ body กับตัวมันเอง พี่เองก็เลย เลือกส่วนที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับคัดชิ้นกระจกแต่ละชิ้น เนาะแล้วก็ภายในด้วย ติดใหม่ทั้งหมด เลือกส่วนที่มันโอเคที่สุดปุ่มชัตเตอร์ก็ไม่เหมือนกันละเห็นไหม แล้วก็ปัดเงาให้เรียบร้อย นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ อ่ะ บุไปให้ อ่ะ ภายในนะครับ แล้วก็ตอนมาเนี่ยรู้สึกจะติดขัดมากๆทั้งตัวแหวนทั้งตัวอะไรเลยเพราะว่าไอ้ตัวแผ่นทองเหลืองที่เป็นตัวดันเวลาเราหมุนตรงเนี้ยมันจะมีแผ่นดันไว้ นะครับมันจะลงในล็อกเนี่ยมันจะทำให้ เป็นเหมือนคลิกๆอ่ะ มันบิดมันงอมันถูกดัดมานะครับ ก็จัดการไปให้นะชัตเตอร์ บี แล้วก็ชิ้นเลนสวย ชิ้นหน้าสวยนะครับแต่ว่าชิ้นท้ายส่วนใหญ่รุ่นพวกนี้ ชิ้นท้ายจะเป็นฝ้านะครับลาเนี่ยล้างออกแต่ฝ้าเนี่ยล้างไม่ค่อยออกนะ ถัดมา speed หนึ่งต่อยี่สิบห้า ทีแรกนึกว่าจะใช้งานไม่ได้นะครับก็ต้องถอดข้างในออกมาล้างทั้งหมดก็ สรุปคือเจ้าตัวนี้ใช้งานได้ เบสดี speed โอเคหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะ อีกทีนึง แล้วก็หนึ่งต่อสองร้อย อ่ะ แค่นี้ ก้านกอก็ไม่เหมือนชาวบ้านละเห็นไหม เนี่ยก้านกอปุ่มชัตเตอร์เดี๋ยวเทียบไปดูเพราะว่าอ่าบางคนไปเจอแล้วจะถามว่าพี่มันใช่ Olympus Pen จริงๆไหมหรืออะไรเงี้ย คือบางปีที่ผลิต มันก็อาจจะใช้วัสดุที่ต่างกัน นะครับกล้องฟิล์มในยุคนั้นเนี่ย เขาผลิตแต่ละล็อตแต่ละปีเนี่ยคือถ้าวัสดุตัวไหนมันหมดหรือหาไม่ได้เนี่ย เขาก็ต้องผลิตขึ้นมาใหม่ดีไซน์มันก็อาจจะ ต่างกันไปนิดนึงวัสดุที่ใช้ก็อาจจะต่างกันนะครับอ่าเนี่ยชิ้นกระจกอย่างเงี้ยเสื่อมเห็นไหมเห็นรอยไหม เวลามองก็ มองไม่ถนัด นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของโคชูตัวนี้ ก็เป็นสนิมก็เลือกส่วนที่ไม่เป็นสนิมเปลี่ยนให้อ่ะปุ่มชัตเตอร์เห็นไหม บางคนก็จะเจอแต่ปุ่มชัตเตอร์แบบนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็จะไม่ประกอบไปให้นะครับ แต่ก็จะใส่ไปให้แบบนี้ เอาไว้เป็นอะไร เนาะ เนี่ยคร่าวๆนะครับเพราะด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม แฟลชแล้วก็จะมีหมุนตัวนี้เป็นระยะของแฟลช แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น F ค่ารูรับแสงซึ่งมันก็จะซิงก์กันนั่นแหละ ประมาณนี้เห็นไหม อ่า แค่นั้นเอง ส่วนเรื่องปีเรื่องการผลิตเนี่ย ดีไซน์ตัวนี้ปีการผลิต ดูที่เลขรหัสเอาแล้วกัน นะครับ พี่หนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืมเพราะไม่รู้ว่าเขาเป็นรหัสโค้ดแบบไหนมานะครับ แล้วก็ส่วนฝาหลังเนี่ยตอนแรกว่าจะเอาฝาตัวนี้ แต่ว่าตัวหนังเนี่ยมาเทียบกันแล้วเนี่ยเนื้อสีอ่ะ มันไม่แมทกัน นะครับ ก็เลยดูสภาพ ของเดิมๆเนี่ยมันก็โอเคอยู่ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะ กับ การยำกล้องนะครับ ส่งมาให้ยำชิ้นส่วนให้เนี่ย ค่าทำจะอยู่ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวกล้องจะอยู่ประมาณนี้ ถ้า ซี แอล เอ กล้องเนี่ย จะอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้ายำกล้องปุ๊บเนี่ยพี่เหน่งต้องถอดสอง สองตัวแล้ว เอามาเทียบอะไรแต่ละชิ้นแต่ละส่วนแต่ละส่วนกันนะครับ ว่าไหนมันดี เนาะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง นะครับ ถ้าสมมุติว่า ถอดออกมาทั้งสองตัวแล้วเนี่ยมันไม่ได้เรื่องทั้งคู่เนี่ย มันก็เสียเวลานะครับ ประมาณนี้นะ กับ การยำกล้องส่งกล้องมาให้จัดการให้อะไรพวกนี้ กับ half frame ทั้งสองตัว นะครับ อืม